ฝนหังกะตกเซาพี่น้อง ตกมาสองรอบแล้วมื้อนี้ ตอนแรกคิดว่าฝนคือสิบ่ตก สุดท้ายก็ตก ตกช่วงสามโมงกว่ากับสี่โมง หังก็หยุดตก เมื่อวานนี่ตกเบิดมื้อ มื้อนี้ก็มืดฝนเกือบเบิดมื้อ สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนห้าโมง บรรยากาศเถียงไร่เถียงนา ยายบุญหังกะไล่งัวเข้าคอก สิเมื่อแล้ว ตื่นมาก็ปล่อยงัวกินหญ้า กล้าฝั่งนี้เริ่มยาวแล้ว อีกประมาณอาทิตย์กว่าคือสิได้ดำพี่น้อง คนอื่นเขาเริ่มดำนาแซวแซวทางนี้ยังบ่ทันได้ดำ ปีนี้ตกกล้าหล้าเนาะ แต่ว่าฝนมาไว เขาแม่น้องเหมยเอาขี้วัวลงมาใส่นา ก่อนสิดำนา อันนั้นนะคือกระสอบขี้งัวเด้พี่น้อง เอาลงมาสองรถแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้เทเพราะว่าช่วงนี้นะฝนมันตกซุมื้อ เขาเจ้าเตรียมไถนาแลงแซวแซว เตรียมดำนาพรุ่งนี้ อยู่กลางทุ่งกับยายรุ่น กับพ่อใหญ่สร้าง ป่านคันแท่นาขาด สามารถอ่าซูมไปเห็นฮอดหน้าลุงเลินพู้นกำลังถอนกล้า มื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้คนงานได้คนงานสองผัวเมีย มาลกกล้าให้มื้ออื่นเพิ่นสิดำ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้คนงานบ่ ยายบุญแล้วไล่งัวเข้าคอกเรียบร้อยพี่น้อง เตรียมจะกลับบ้าน งัวก็เอาขึ้นมาขังฝั่งนี่หลายมื้อแล้ว พอได้ขึ้นมาเฝ้ากล้าเนาะ ค่ำมาแล้วก็ไล่เข้าคอก แล้วก็ปิดประตูไว้ แล้วก็กลับบ้าน ตื่นเช้ามาแล้วก็มา หลายคนบอกให้ติดโซลาร์เซลล์อยู่ฝั่งนี้ ติดบ่ได้พี่น้อง ขโมยขโจรหลาย เขาเจ้ามาลักไปเด้ ไฟโซลาร์เซลล์ก็ดอกหนึ่งกับพันแล้ว พันกว่า เถียงแถวนั้นเขาติดไว้ มีคนมาลักเอาไปจนเบิด เพราะฉะนั้น ก็บ่ได้ติด อืม แล้วหาบกระตาติบเข่าถัง ปิดไว้ดีๆเด้อยายบุญ เดี๋ยวงัวสิออกไปกินก้า ก้ากำลังยาวอยู่ มันเป็นเถียงนาชั่วคราวเนาะ สิได้มาอยู่ตอนหน้าฝนนี่ล่ะ ขึ้นมาเลี้ยงงัว เวลามาดำนาฝั่งนี่ก็มาพักเที่ยงอยู่นี่ล่ะ ไปเมื่อยายบุญ ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนมาอีกแล้ว ตกได้ตกดี ตกซุมื้อฝนก็ดี ฝนเศร้าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งยายรุ่นกับแม่น้องเหมยสอน เพิ่นสอนอยู่พุ่น ได้บ่ สอนประสอนน้ำหลายเนาะ แต่ว่ากบน้อยหลายหลายพี่น้อง ตอนฝนตกเมื่อกี้นี่ ย่างตามทางน่ะเต้นชวดๆ เต้นแซวๆลงน้ำเบิด บ่ได้ว่าแต่กบ ปลาก็หลายปีนี้ เมื่อวานนี่ฝนตกเบิดมื้อ บืนแซวๆ มันบืนขึ้นเด้ มันบ่แม่นบืนลงเด้ มันบ่แม่นยามมันลง มันเป็นช่วงปลาขึ้นเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ใส่ตรง คะน้าขาดเป็นลาว
อืมพี่น้องเอ้ยไปดิพี่น้อง
ซ้ำสิปิด
โอ้นี่เลย
อันแถวที่มันแห้งๆน่ะคือบ่แม่นว่าบ่มีน้ำเด้พี่น้อง คะน้าขาด
ขาดเบิด
อืม
โอ้มันยังบ่ยานเนี่ยบ่ได้ยังอีก
ก็ตกอีกมื้อนี้นะ
ใคร ใครแต่มันยากกว่าจังวะ
อืม
กั้นใจนี่อย่ามันมุดน้ำมันโอ้ย
บ่ขาดจังไดตกอยู่เบิดมื้อเบิดคืน
หน้าขาด
อันนี้แถวพายพี่น้อง ปีนี้ปลาซ้ำสิเอา หลายคัก ยายรุ่น มาสอนกับแม่น้องเมย สอนอีกแล้ว รุ่นแรกนั้นเป็นโตไปแล้วพี่น้อง เต้นแซวๆอยู่ จนใหญ่แล้ว เวลาเขาย่างตามคันแท้แบบนี้มันเต้นดองแดงดองแดงลงน้ำพุ่นเด้ รุ่นที่ห้างกับไข่กะ ยังเป็นหัวกบอยู่ นี่ สอนโลด มันมีอยู่บ่แถวนี้หวกนะ
นี่กับลายน้ำมันไหล
เนาะน้ำมันหลาย
น้ำมันไหลน้ำลอยไปที่
บ่อีกอย่างก็มันเริ่ม เริ่มไปเบิดแล้ว มันใหญ่เบิดแล้ว เป็นแข้งเป็นขาเบิดแล้ว เป็นโตกบแล้ว หาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้องจ๋า ไม่ดราม่านะจ๊ะ มันคืออาหารพี่น้อง เนาะ บ้านเฮาก็ใช้ชีวิตแบบนี้ล่ะ แต่มันก็ยังมีให้จับอยู่ มีให้กินอยู่ ว่าสิเป็นกบเขียดปูปลากุ้งหอย พอฮอดยามมันฤดูมันมันก็มีคือเก่า
อ๋อกระปุกแล่นกวมน้ำมาเตี้ย
เนาะ เดี๋ยวมาดู
มีอะไรเด้
แมงดากะมัน เอ่อ เป็นลูกเบิดแล้วเด้ มันใหญ่เบิดแล้ว
น้ำแหล่ลายเลยนะ อันนี้เนาะ ว้ายไม่มีอะไรให้นี่
น้ำมันหลาย
ทำลายบ่มี
ไม่มี
ฮอกเกิดอยู่ข้างน้องพวก เพลงใดยังน้อยทั้งลุ่มทั้งเทิง
ทางเทิงพอใหญ่ไปเลยเนาะ
ตามน้ำหลายๆนี่มันบ่ได้พี่น้อง น้ำมันหลาย
เดี๋ยวห้องจะค่ะ นี่คือเนาะ
โอ้ยน้ำก็น้อยโพดมันคันแท่หน้าขาด เอาลองสอนน้ำหน่อยเบิ่ง น้ำนอนน้ำหน่อยก็มันไปเบิดแล้ว คันแท่หน้าขาด
หนึ่งคนขนาด
อันไม่ใช่แยงหนะอันตัก
โอ้ย
คือสิทำตักฝาพุ่นแล้วลูกหัวคนไปบ้านเลย
เมื่อวานทั้งหวกทั้งป่า แตกแซวๆอยู่ อันที่บ่มีน้ำนี่คันแท่หน้ามันขาดพี่น้อง
อะไรดวอะไรดวงค่ะ
อืม ขาดเบิดแถวนี่
อย่างให้เลยรู้
อืม เบิ่งแหน่ กลายเป็นโศกเป็นห้องไปแล้ว พูน อืม
อ่ะมาหายมาสอนห้องกัน เล่นลงมาเบิดดอกห้องแรกเลย
เบิ่งแน่พี่น้อง ขาดหมด ขาดสองปองให้นี่ ทะลุ
บ่ทันเลยเนาะ นับลงมาแต่เที่ยง
ลงมาแต่เทิงแต่เที่ยง ไปบ่เลยยายรุ่นพี่พี่
ไปห้องไหน บ่เอาห้องชุดก่อนเลย ชั่วโมง
ไปจ้ะ ผู้ผู้ผู้ยายรุ่นผู้
โอ้ขนาดนี้ค่ะ มาเป็นระยะ
เรื่อง เรื่องเรื่องเรื่อง
มีอะไรไหมจ๊ะ เนี่ย
เชื่อโถเรื่องที่ที่จะมีที่ไหน
จะเอียงเลย
ปลาเข็งหน่อย ปลาเข็งหน่อยสู่หน้าลุงเลินบ่ได้ เพราะแถวน่ะมัน
พ่อบนพุ่นเนี่ยนะฮะ
นี่ได้ตัวใหญ่กว่ามกนะ
อุ้ยเนี่ย เป็นกบแล้ว
ซ้ำนี่แล้วเขาไปเยื่องเราไปต้มป่นนะ
มาเนี่ย ถือท่านผู้ชม เอาเบิ่งดูยายรุ่น
เลยพอต้มป่น
มันเป็นตัวกบแล้วนะจ๊ะนี่เห็นบ่
ตัวใหญ่แล้ว
มันตัวใหญ่แล้วนี่พูดเต้นแซวๆพุ่น เนาะ
อืมเฮ้ยพอเยื่องเลยเนาะ
อืม อืม
โอ้ยมันป่นบ่แซ่บดอกตัวมันยังน้อย
ปล่อยมันไป
มก
อันเสียกลิ่นลายยายรุ่น
มันยังบ่นัว แซ่บนี่นะยังบ่จักนัวแซ่บ
เบิ่งแน่พี่น้อง
ปลาเข็งที่ตายอ่ะตะเก็บจงผัดถอกปลาลูก
เด็ดตัวนี้กบ
เบิ่งแน่เป็นกบไปแล้ว
ไปลูกขยันกว่านะ
เป็นกบหมดแล้วนะจ๊ะ
เอ๊ะ มึงเปิดบ่ทันคุณนำมึงแล้ว
ปลาเข็งก็มีพี่น้องจ๋า
มันลดปลาเข็ง
เด็ดตัวใหญ่
เบิ่งแน่ลูกปลาซิวก็มีอ่าไปไว้พอปล่อย
ปล่อยยังเก็บใส่กับมือเลย
โอ้ยหมกเฮ้ยจ่อเนี่ยหมูหมกหวานนี่แซ่บ หวานน้อยเดียวหนึ่ง
ปลาซิวนี่ตัวใหญ่
นี่ ลงไหม
นี่หวกมันเต้นไปแล้ว
แกงลงไปมาถึงโนน
หวกกบก็มันเป็นตัวเป็นขาไปแล้ว
หมดแล้ว
ซ้อนน้ำหน่อยก็บ่มีซ้อนน้ำหลายก็บ่มี สรุปแล้วก็คือมันใหญ่หมดแล้วพอฝนตกมาเป็นเดือนแล้ว วางสี่หามือขึ้นหลังนี่หลายคัก มันใหญ่แล้ว
ลมเพียงหัวเข่า
มันหนีเบิดแล้ว
ลงมาก้มน้อย ตอนเราก้มน้อยเนี่ย ก้น
มันเป็นขาเบิดแล้วเต้นแซวๆอยู่
แจ๊ดแลด ยังอยู่เว้ยยังอยู่เว้ย
น่าน มาเด้อ
เอามีบ่
น้ำขอน น้ำ
อุ้ย
ว้ายเฮ้ยมันไปหมดเลย
เต้นแซวๆหมดแล้ว
น้ำขอนมาเด้อ
ว้าวอุ้ยมันเย็น
ไปแล้วโอ้โห
อุ้ยกระปล่อยมันเถอะ
บ่
มันเป็นขาแล้วก็
บ่ปล่อยมันไปเป็นขาเมื่อยไปแห้งเลย
โอ้ยเฮ้ย
เบิ่งแน่พี่น้องโอ้เต้นแซว อันนี้คือหัวกบมันเป็นขาหมดแล้ว หางกับสองขาพี่น้อง
โอ้โหอย่าลืมไปโอ้โหอย่าลืม
เนี่ยตัวเนี้ยสี่ขาแล้วนี่พอสี่ขาแล้วหางมันสุดมันก็สิขึ้นบกได้
ไปทางนั้นแหละ
อืมเบิ่งแน่
เต้นอยู่ๆ
หัวกบ นี่แมงอันนี้ก็กินได้เลยพี่น้องนี่เขินแมงจีดแมง
แล้วอย่ารั่ว
โอ้ยเฮ้ย
เบิ่งแน่นี่
ทันเฮ้ย
เต้นไปแล้วแซว อุ้ยอันนี้ลูกแมงดาท่านผู้ชม
คันมาเมื่ออื่นนี่บ่ได้เห็นได้นี่นะเฮ้ย
บ่เห็นไปเบิด
ลูกแมงดา สอนได้แต่มื้อนี่แหละ
อืมผ้าสอนนะ
บ่เกินสามมื้ออุ้ยเต้น
ผ้าสอนให้มันทั่ว
มันเต้นไปบ่ละยายรุ่นเป็นขาบ่แล้ว
โผล่ไป
นี่ท่านผู้ชม
น้องเต็ดจ่วย
ขบขบปะเขียน
นี่ อันนี้ยังมีหางอยู่เลยแต่ว่าออกสี่ขาแล้วเนี่ย
อืมเข้าไปได้มาแล้วเขาชุดเอง
นี่
ไปได้แล้ว
ห่างเขานะ
มันก็อยู่บนบกบนน้ำได้เนาะ
ดูบกก็ได้ไม่จำ
นี่
ง่ายกบไปเลย
ฮวก
เก็บไปเก็บมาหัวเออกบกับบริเรือได้บ่
หางดำๆนี่คืออันฮวกเขียดอีโม่พี่น้องจ๋านี่ฮวกฮวกเขียดอีโม่ก็กินได้เนาะแต่มันสิตัวน้อยกว่า
หัวเขียดจีน่าบ่ได้มีขี้เลย
มื้อนี้เอาไปบ่ละยายรุ่นแมงเหนียวนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้องแมงเหนียวแมงนางงำเอาไปคั่วมันก็สีเหลืองนี่แมงนางงำเนาะ
กดจุ่มน้ำปิ้งสิเขา
เฮ้ยให้ลุ่มแล้วก็สอนเลยเด้
แสดงว่าแถวนี้ไข่น้ำหลัง
กำลัง
มันมีหลายรุ่น
อืม
ทั้งหน้าไม่ชื่อมากบห้องชูอัดอยู่พ้นตกบ่ได้จ้ะ
อือหือ
คือสิไข่เลยเลยสบายคือขึ้นพ้นตกบนมือ
จะคนเห็นแต่บ่ได้
มาดูท่านผู้ชมนิสัยยายรุ่น
นี่แหละค่ะ
โอ้ยมันเป็นโตเป็นขาหมดแล้ว
เฮ็ดแต่เหนียวหน้างำ มันไปบ่แล้วยาแล้วบัดนี้
นี่ จับดู ส่วนใหญ่ก็มีแต่แมงเหนียวพี่น้อง
โอ้ป่ามันออกนะ
หัวกบกะบ่หลายเนาะนี่มันไปบ่แล้วตัวใหญ่บ่แล้วนั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้ไปแล้วท่านผู้ชม
สบายดีจ้
สบาย
สบายดีบ่ได้มันเป็นขาบ่แล้ว
า โอ้ ยมันเจิดไปเลยทางข้างหน้าตัวนี้เออขึ้นถ้าจะมีทงมันเจิดมันลึบลงเลย
โออยู่ รู้มัน
ใช่แค่ให้มันออกแก่พู
นี่มันเดิน
จะแข็งแน่
เรามาแบะตัวอีกมันก็ออกไปได้เหมือนกันเราบ่ปล่อยให้มันไหลก็ถือว่ามันไหลคือมันตันก็ไหลออกมาข้างก็มันโมเยอะก็ไหลออกมาพี่
มือนะแม่พ่อคือมือนะมือแน่ๆมันบ่